อุทัยธานี เมืองพระชนกจักรี ปาแรดรสดีประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสะแกกรัง ตลาดนัดดังโค
สาวสา
กระบื
วหนุ่มหนุ่มละมาจับกลุ่มชักเขยอกันเอ่ยเอ๊ะ
อ
ใครกันเนี่ย ไปไหนครับน้องสาว
พอดีว่าที่เนี่ยค่ะมีอะไรอร่อยอร่อยน่าทานบ้างไหมคะที่เป็นอาหารพื้นบ้านนะคะ
อ๋อมีสิครับอยากทานไหมครับ
อยากค่ะ
ถ้าอยากทานเดี๋ยวจะลองพาไป
วิ่งเลยอันนี้เหรอคะ
ถ้างั้นขึ้นเลยครับ ครับ
ไปเลยค่ะ
ไปว้าวแล้วก็ไป
วันนี้พวกเราชาวอุทัยมาชวนเพื่อนๆทานอาหารถิ่นด้วยกันค่ะ
เบนเบนมาพอดีเลยลูกมาช่วยแม่ทำต้มยำไก่ไทยใบมะขามอ่อน
มาแล้วแม่กำลังทำกับข้าวพอดีเลย เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนครับ
เมนูต้มยำไก่ไทยใบมะขามอ่อนมีวัตถุดิบดังนี้ค่ะ ไก่ไทย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง เกลือ น้ำปลา มะขามเปียก น้ำตาล ใบมะขามอ่อน พริกทอดบุก ผักชีฝรั่งค่ะ เมนูต้มยำไก่ไทยใบมะขามอ่อนเป็นเมนูพื้นถิ่นของบ้านเรา จังหวัดอุทัยธานี เริ่มจากการใส่เกลือลงไปในน้ำร้อน จากนั้นใส่สมุนไพรไทย ข่า ตะไคร้ และหอมแดง ปิดฝาพักไว้จนเดือด
ทำไมแม่ทำเมนูเนี้ยล่ะคะแม่
จ๋าพอเขาไปตีมาแพ้ลูกก็เลยเอามาต้ม เปล่าลอกหยอกหยอกลูก
ไม่ที่ทำเมนูเนี้ยมันเป็นอาหารพื้นถิ่นของอุทัยแล้วเลย
เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วจะใส่ไก่ไทยลงไป ซึ่งเคล็ดลับการเลือกไก่ไทยนั้นควรเลือกไก่ไทยรุ่น เพศเมีย น้ำหนักประมาณ 1 กิโลครึ่ง จะได้เนื้อไก่ที่เหนียวนุ่ม เหมาะสำหรับการทำต้มยำไก่ไทยใบมะขามอ่อน จากนั้นจะค่อยๆช้อนฟองออก เพื่อทำให้น้ำต้มยำใสน่าทาน เมื่อต้มไก่จนเปื่อยนุ่ม เราจะมาปรุงรสกันค่ะ เริ่มจากการใส่น้ำมะขามเปียก น้ำปลา แล้วตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อย จากนั้นใส่ใบมะกรูดค่ะ เมื่อปรุงรสจนได้รสชาติที่ถูกใจแล้ว จะใส่ใบมะขามอ่อนลงไป เพื่อให้ได้รสชาติเปรี้ยวที่กลมกล่อม ใส่ผักชีฝรั่งเพื่อเพิ่มความหอม และพริกทอดบุบเพื่อเพิ่มความจัดจ้านของต้มยำค่ะ
ได้ที่แล้วลูกเดี๋ยวแม่จะตักให้กิน
เปิดให้นะคะ
จ้า เป็นสมุนไพรนะลูกเป็นเมนูพื้นบ้านไก่ไทยต้มใบมะขามอ่อน ใบมะขามจะทำให้รสชาติไก่กลมกล่อมมาก เอาลูกอ่ะเอาไปกินนะ
ขอบคุณค่
หอมสมุนไพรน่าทานมากๆเลยค่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาที่รอคอยค่ะ ช่วงเวลาแห่งความอร่อย
โอ้ยอร่อยอ่ะ
เพราะนี่คือต้มยำไก่ไทยใบมะขามอ่อนหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดอุทัยธานี
เชิญมาชิมเมนูอร่อยที่อุทัยธานีนะคะ
เมนูต้มยำไก่ไทยใบมะขามอ่อนครับ
เย้
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากตามรอยพวกเราทานอาหาร 1 จังหวัด 1 เมนู เชิดชูอาหารถิ่น จังหวัดอุทัยธานี ประจำปี 2567 สามารถหาทานได้ที่ร้านที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ อย่าลืมแวะมาทานกันเยอะๆนะคะ พวกเราชาวอุทัยธานีรออยู่ค่ะ